ถ้าคุณเป็นผู้นำที่อยากให้คนตามต้องมี 5 พฤติกรรมนี้นะคะ พฤติกรรมแรกคือการฟังโดยไม่รีบตัดสินค่ะ ผู้นำส่วนมากเลยนะคะ ทักษะการฟังค่อนข้างต่ำนะคะ เวลาที่ผู้นำก็มักจะเป็นคนพูด รู้เยอะรู้จริง รู้มากกว่าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผู้นำส่วนมากนะมักจะไม่ค่อยมีความอดทนมากพอที่จะฟังลูกน้อง ถ้าคุณเป็นผู้นำที่ฟังลูกน้อง อดทนฟังเขาเขาจะรู้สึกปลอดภัยที่ได้พูดความจริงกับคุณ 2นะคะ ไม่แย่งซีนเป็นพระเอกตลอดทุกงานนะคะ บางครั้งงานนี้ได้ประสบความสำเร็จมันอาจจะไม่ใช่เพราะคุณ มันอาจจะเป็นเพราะลูกน้อง เราไม่จำเป็นต้องเป็นพระเอกก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องลุกขึ้นไปรับรางวัลตลอดเวลาก็ได้ ให้คนอื่นเขาไปรับบ้าง ผลักให้คนอื่นเขาได้ทำบ้างนะคะ ไม่ต้องไปแย่งซีนน้องตลอดเวลา เพราะเราก็เด่นอยู่แล้วด้วยตัวเราเองถูกไหมในฐานะผู้นำ 3 คือกล้ารับผิดแต่ให้เครดิตทีมนะคะ เวลาที่มีความผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นให้เราออกไปยอมรับว่าเป็นความผิดของผมเอง แต่ถ้าเกิดว่าผลงานดี งานนี้ประสบความสำเร็จให้เครดิตกับทีม เพราะทีมผมเก่งครับ 4 คือความสม่ำเสมอทางด้านอารมณ์ค่ะ หมายความว่าเวลาที่ลูกน้องจะมาเจอคุณเขารู้สึกว่าคุณอารมณ์สม่ำเสมอและคงที่ไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่จะเจอพี่คนนี้ ฉันจะต้องมาคอยลุ้นตลอดเวลาเลยวันนี้พี่จะอารมณ์ดีไหมวันนี้พี่ไปโกรธใครมาหรือเปล่า พฤติกรรมที่ 5 นะคะก็คือการพูดให้เห็นคุณค่าไม่ได้สักแต่ว่าสั่งให้ทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณจะขอให้คนทำงานอะไรให้บอกว่าสิ่งเหล่านี้มันจะมีประโยชน์กับเขายังไง หรือผลลัพธ์ที่ลูกน้องทำมันจะมีประโยชน์กับคนอื่นๆยังไง มันสร้าง Impact อะไรให้เขาบ้าง ไม่ใช่สั่งแต่ว่าทำนี้นะวันนี้ต้องเสร็จนะอันนั้นต้องได้นะ ไม่ใช่จี้เอางานอย่างเดียวค่ะ คำว่าหัวหน้าคุณได้มาเพราะตำแหน่ง แต่พฤติกรรมจะทำให้คนที่ทำงานกับคุณอยากเดินตามคุณ